สวัสดีครับเอากบสั่งพอยิงไส้ผ้าลอยด้วยครับ นี่ มาจุฬาสองเม็ด พี่น้อง
ว่าวจุฬาสองเมตรพ่อใหญ่ชายเฮ็ดโค้งให้ครับผม เฮ็ดโค้งเฮ็ดโค้งปีกหยังให้เบิดนั่นละ เฮ็ดโค้งปีกให้แล้วบานี้เพิ่นเอาไปติดเองให้เบิ่งกันน่ะติดงามบ่โซ่พี่โซ่น้องกันน่ะ โอ้มันติดสุดยอดใส่ได้ของมันครับผม โค้งปีกนี่เป็นของพ่อใหญ่ชายครับผมเป็นขนาดสองเมตรซ้ำกันกับวงเดือนนั่นแหละซ้ำกันกับว่าวจุฬาตัวของพ่อใหญ่ชายบานเพิ่นเอาไปติดเองบานนี้ สุดยอดพี่น้องมือนี่เพิ่นก็เลยว่า สิเฮ็ดบ่
เทสครับเทส
สิเฮ็ดสิฮัลโหลเทส
เทสเทสเทส
<laughs> สิเทส
ฮัลโหลพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านน้องข้างครับ
<laughs> สิเฮ็ด เอา เดี๋ยวพร้อมแล้วพักกันลงไปเฮ็ดอยู่ทงเลยพี่น้อง หลังจากมาหอดทงพี่น้องบ้านนี้ ก็สิเตรียมพร้อมที่เฮ็ดเนาะครับนี่แหละนี่แหละครับบ่าวเพิ่น นั่นแหละเจ้าของบ่าวเพิ่นยืนพี่วี่อยู่ ปีมครับปีม เอฟ ซี <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนที่ละเพิ่นสิมาโทษมาเทศบ่าวมาถอยลงมาพี่อีก
มาโทษ
มาโทษบ่าวมาเทศบ่าวลงมาพี่อีกเอาลงมาลงมาสุดๆเสือก อย่าไปแลนไกลเด้อมึงเป็นผู้ไปแลนพญายไส้สิเป็นผู้
นี่เคยเล่นให้นี่
เออ พญายไส้สิเป็นผู้ทาย เป็นผู้สังเกตอาการมันนำว่าอาการเป็นจังไดมาจังไดมันจังสิได้แก้ถือ มาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิจวดหรือมันสิเติง สักเติง <laughs> บ่าว เอฟ ซี ครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง <laughs> ปุ่นมากอยากได้แห้ง มาคุ้มเอาบ่าวอยู่นี่ <laughs> ไอ้ไส้เรื่อยเดี๋ยวเฮ็ดให้ เฮ็ดอีเกื้องน้อยให้ละดวงหนึ่ง ไอ้ว่าบ่ผ่านมันกี่เกื้องมัน ไอ้น้อยมันเฮ็ดยาก แล่นบ่ขึ้น ดึงเชือก เออแล่นเวียงขวามาพี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาขึ้นไปอีกน้อยหนึง หัวกับหัวสนุกก็บ่ค่อยอยู่เสือกตึงๆ เอ้า โอ้ อาการ มันล่มบ่ค่อยแห้งพี่น้องล่มบ่ค่อยมี ล่มบ่ค่อยมีมันแลนมันบ่าวเนี่ยนี่มันต้องใส่ล่มทรงน้ำครับผมทั้งโค้งปีกก็ อยากแข็งแน่อยู่สายแข็ง บานนี้ล่มบ่ทรงบานนี้ ปีกเฮ็ดแล้วมาใหม่ๆเฮ็ดบ่าวเฮ็ดมาใหม่ๆบ่ฮอดบ่ทันดัดฮอดปีก บ่ได้ แค่ที่มันสิดัดปีกไว้ก่อนเด้ มันก็บ่ดัด เดี๋ยวมาเทศใหม่พี่น้อง เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวกันเด้อ ยืนอยู่หันละ พูดนะ เบิ่งก้อนเฟื่องดีๆเด้อล่ะข้าจะแล่นเตะก้อนเฟื่องหงายทวนเด้อ <laughs> พ่อใหญ่ชายคือหงายทวนย้อนก่อนเฟื่องครับมีแต่แลนแลนมีแต่เนี่ยเมืองบาวเนี่ยเมืองทาง <laughs> เอาไปจวด ไป เอาไปพี่น้องไปอยู่เดี๋ยวเขาก็เขาก๊กใหม่ <laughs> เขาก๊กใหม่แคม ร่มผ้าไป ลมมันวันครับผม ลมหอบไปทั้งพุ่น เบากับไปตามลม เดี๋ยวเถื่อสุดท้ายเด้อถ้าบ่ บ่ผ่านเอาไว้ซะก่อนมันลมบ่ดี มันลมดีกว่านี้ลมนิ่งกว่านี้นี่มัน รอบสวยคือว่าล่ะครับลม มันบ่แม่นมือลมนรกมือลมนรกน่ะแม่นอยู่ พุ่นเบาข้างหอยต้องแรงอยู่ พุ่น <laughs> เดี๋ยวเทียเทือสุดท้าย
มันไปน้ำหยังเหรอ
ลมหอบไป บ่ทันเป็นบ่ได้เป็นน้ำยังเป็นน้ำลมลมหอบไป ลมมันหอบไปทั่วที่ทั่วแดน ไล่เสือกลงมาก่อน ไล่เสือกลงไปเออ <laughs> ลมหอบไปทั่วที่ทั่วแดน เทคนี่ถ้าบ่ผ่านกะสิทอดซะก่อนพี่น้องเพราะว่าลมมัน หลังจากตรวจสอบสภาพตรวจสอบลมแล้วเช็คเบิ่งลมแล้วลมบ่ผ่าน มันสวยล่ะ
ขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นอยู่ทั้งขึ้นแต่ว่าลมมันบ่ได้ มาเข้าใช่ไหม มาเข้าใช่ไหม มันขึ้นอยู่ทั้งขึ้นน่ะบ่าวขึ้นเฮ็ดขึ้นแล้ว แต่ว่าลมมันบ่ได้ บีปีกเบากับบ่ดัดเด้อบาดนี้ แทนที่ติดแล้วสิดัดทับไว้ให้ปีกมัน ให้ปีกมันอยู่
ดัดเจ้า
ดัดอีหยังยามนี่มันบ่ได้
ถ้าแบบกล้องปีก่อนไหม
โอ้ยโกงมันก็ได้ซ้ำโกงไปไปแล้วมันสิซ่าสิสวย
เนี่ยสนุกก็ไม่แน่หรอ
เออเดี๋ยวสิแต่งเออไป โอ้ยแจ็คแนวได้เหรอพี่น้อง <laughs> เอาไม่เด้อบ่ได้บาดนี้ก็พ่อซะก่อน หาจังมันอันนี้ตอนลมแห้งๆคุณ เดี๋ยวก็เด้อหาลมมันส่งก่อน เอาไป อยากไปก็ไป ไป โอ้ย เติงโลดพี่น้อง เติงอีกแล้ว <laughs> เติงอีกแล้วครับท่าน มันล่มบ่มีพ่อสักวันพ่อสักวัน จังมาเทศไหม ตำนี่มันบ่ทันหูเรื่องดอกว่าหยังเป็นหยังล่มแนวนี่ ต้องรอล่มดีๆก่อนพี่น้องพูดอะหัวกับมัดบ่ทันดี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้พี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งน้ำครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ